สุดท้ายนี้นะผมใน อี พี หน้านะผมจะเป็นเรื่องอะไรนะผม สวัสดีครับไว้เจอกันนะผมสวัสดีครับเอาใหม่
การให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงการเล่าเรื่องราวเชิงสารคดีการให้ความรู้และกรณีศึกษาไม่มีเจตนาให้ร้ายข่มขู่ทำให้เสียชื่อเสียงและชี้ช่องทางการก่ออาชญากรรมใดๆอีกทั้งช่องเรายังไม่สนับสนุนการกระทำอันผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นข้อมูลบางอย่างอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมพบเองครับผมมอเตอร์ Jewautocar ผมวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวนี้นะผม Mazda สองนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับผมตัวนี้เป็น Minor Change นะครับ Minor Change ออกปลายปีนะครับต่างกันตรงไหนจุดใหญ่ๆกระจังหน้าสังเกตได้เลยนะครับกระจังหน้านะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำไม่ได้เป็นขีดๆถ้าขีดๆตัวเก่านะครับอันนี้คือตัว Minor Change แล้วนะครับตัวนี้นะครับ Minor Change แล้วป้ายแดงนะครับประมาณ หกแสนห้าหมื่น นะครับคันนี้พิเศษยังไงคันนี้นะผมประกันป้ายแดงยังเหลือหนึ่งปีนะครับผมให้ไปเลยนะครับของแถมนะผมดอกเบี้ยต่ำสุดนะครับ สองจุดห้าเก้า นะครับผมแถมไปเลยครับประกันช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมแถมไปอีกนะครับผมน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะครับน้ำมันเกียร์เปลี่ยนให้นะผมกรองเครื่องเปลี่ยนให้สปาร์รถยนต์ให้นะครับผมคันนี้ไม่เคยเคลมสีนะครับตอนที่ผมซื้อซื้อมาไม่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นนะครับตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นิดนึงนะครับผมลองขับขี่แล้วชอบมากนะผมคันนี้ไม่เคยเคลมสีเน้นย้ำนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับผมว่าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผมลืมไปครับผมด้านหน้านี้สเกิร์ตเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะครับผมว่าของเดิมมีสเกิร์ตผมเอาสเกิร์ตไปซ่อมอยู่นะครับผมคือผมขับตกหลุมแล้วข้างล่างมันเป็นรอยถากนะครับผมนำไปซ่อมอยู่นะครับไปดูครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไง เรามาอยู่ที่ห้องเครื่องนะผมผมพูดไวๆนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับผมเดิมทุกจุดนะครับผมพูดเลยครับเดิมทุกจุดนะครับมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับผมเอาไปขี่มาครับตัวนี้ใช้ไว้ขับใกล้ๆเล่นๆนะครับผมเดิมทุกจุดจริงๆนะครับน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมไม่เคยมีการแกะนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่เคยมีการเคลมนะครับยืนยันได้นะครับผมประตูทุกซอกนะครับเดิมเจอไม่เดิมจ้างคนมาดูนะครับเจอไม่เดิมผมให้เลยครับ ห้าพัน บาทนะครับเอาไปเลยนะครับแต่ว่าคันนี้เดิมทุกจุดจริงๆเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวคันนี้เนี่ยใส่สเกิร์ตนะครับปั่นสีขัดสีสวีวันนิดหน่อยนะครับสวยกิ๊บแน่นอนนะครับผม เราไปกันไวๆนะครับผมผมไม่อยากให้คลิปมันจะนานนะครับผมตัวนี้นะผมชื่อรุ่นย่อยว่านะผม S Leather นะครับถามว่าอ้าว S Leather นี่มันท็อป low ท็อปรองท็อปยังไงอ่าอธิบายอย่างนี้ครับ Mazda สองโฉมนี้นะครับมีห้า ออปชันนะครับผมแบ่งเป็น E นะครับตัว low นะครับ C นะครับตัวถัดมานะครับ S ตัวถัดไปนะครับผมแล้วก็เป็น S Leather คือตัว S นะครับผมที่เพิ่มความหรูหราด้านเบาะด้านภายในนะครับแล้วก็เป็น เอส พี ตัวท็อปที่มี Blind sensor มองกันแซงนะครับอัจฉริยะนะครับผมก็คือจะมีไฟเตือนที่กระจกนะครับอันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับตัวนี้คือ S Leather นะครับตัวรองท็อป Mazda สองโฉมนี้มีห้า ออปชั่นนะครับผมคันนี้นะครับรับไปปุ๊บพร้อมขับขี่เลยนะครับผมประกันศูนย์ทุกจุดของ Mazda ยังอยู่ครบนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูภายในกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง เข้ามาอยู่กันที่ภายในนะผม Mazda สองนะครับผมตัวนี้นะครับ S Leather นะครับตัวนี้เนี่ยออปชันให้มาค่อนข้างจะเต็มนะครับตัดแค่กันแซงมุมอับสายตาเท่านั้นเองนะครับผมภายในเนี่ยเป็นสีดำนะครับตัดกับหนังสีฟ้านะครับผมมีแอร์แบ็กมาให้นะผมสีดำนะครับตัดกับสีฟ้านะครับรอบพวกคิ้วการตกแต่งขอบช่องแอร์เนี่ยครับจะเป็นโครเมียมนะครับผมเป็นโครเมียมนะครับสีเทานะครับค่อนข้างสวยงามนะครับให้ความหรูหรานะครับผมมีเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Mazda สอง รุ่นนี้นะครับผมจอ Active Driving Display นะครับทำให้เราไม่ต้องก้มหน้ามามองความเร็วนะครับจะเห็นความเร็วจะเห็นการจับ cruise control ว่าเราตั้งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมเห็นหมดเลยนะครับผมตัวนี้พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมตัวนี้มีครบนะครับผมมีแอร์แบ็กมีมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายนะครับต่อเกี่ยวกับการปรับใช้จอรับโทรศัพท์นะครับผมตัว Cruise Control อยู่ทางด้านขวานะครับผมเห็นชัดนะครับผมกดใช้ง่ายครับกด on คือใช้นะครับเซตก็คือเริ่มต้นนะครับแล้วก็บวกลบความเร็วได้เลยนะครับผมแตะเบรกปุ๊บก็เข้าไปกดเซตใช้ใหม่นะครับผมแอร์ของรุ่นนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเหมือนเดิมนะครับแอร์ดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับผม กระจกมองข้างเป็นปรับพับไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับผมปรับพับไฟฟ้าเหมือนเดิมให้ออโต้ด้านคนขับนะครับผมตัวนี้ที่พิเศษนะครับก็คือเบาะหนังเขาเนี่ยครับหนังสีดำนะครับที่น่าสัมผัสนะครับแล้วก็เป็น Alcantara นะครับผมเป็นเป็นผ้า Alcantara นะครับตรงบริเวณรองนั่งนะครับนั่งแล้วจะรู้สึกนุ่มสบายนะครับดีกว่าตัวเดิมลืมพูดไปครับ Mazda สองตัวนี้ที่ผมที่ผมใช้มานะครับช่วงล่างเนี่ยถ้าให้ผมนิยามนะคล้าย Mazda สามมากรถเล็กแต่ได้ช่วงล่างของตัวใหญ่ครับหนึบเข้าโค้งดีนะครับดีกว่าตัวก่อนหน้านะครับตัวก่อนหน้านี่พอผมใช้ตัวนี้ปุ๊บผมไม่อยากกลับไปใช้ตัวก่อนหน้านะครับถึงจะ body เดียวกันนะครับแต่ผมว่าเขาไม่ได้อัปเกรดแค่รูปลักษณ์นะครับเขาอัปเกรดด้วยสมรรถนะในการขับขี่ด้วยนะครับผมช่วงล่างเนี่ยผมให้นิยามไปเลยนะคล้าย Mazda สามนะครับค่อนข้างดีนะครับทำมาได้ดีมากนะครับเป็น Eco Car ที่ผมมั่นใจว่าคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งในตอนนี้เลยนะครับสำหรับรถเครื่องไซส์พันสาม Eco Car ประมาณนี้นะครับด้านราคานะครับด้านสมรรถนะนะครับไปถึงแน่นอนครับเป็นเบอร์หนึ่งได้นะครับผมตัวนี้นะครับลืมแจ้งไปเป็น Smart Keyless ปุ่มสตาร์ทนะครับถือกุญแจไว้ไม่ต้องปลดนะครับมีปุ่มสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้นะครับผมเดินอยู่ข้างรถกดปุ่มเอากุญแจไว้ในกระเป๋ากดปุ่มเปิดรถได้เลยนะครับไม่ต้องควานหากุญแจมากดปลดลงปลดล็อกนะครับไม่ต้องนะครับผมออกจากรถปุ๊บนับวิรถล็อกอัตโนมัตินะครับปลอดภัยนะครับผมสามารถตั้งค่าจะกี่วิจะล็อกตอนไหนบ้างล็อกตอนเข้าเกียร์ปลดล็อกตอนเข้าเกียร์สามารถตั้งได้ที่จอเขาได้เลยนะครับผมสิ่งที่ผมชอบมากของตัวนี้ก็คือคันนี้เนี่ยเป็นสี่ประตูสี่ประตูเนี่ยดีกว่าห้าประตูตรงไหนนะครับอาจจะรูปทรงผมแล้วแต่คนชอบนะแต่ว่าด้วย aerodynamic ของสี่ประตูเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับทำให้การประหยัดน้ำมันการขับขี่อัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างดีกว่าถามผมว่ารู้สึกได้ไหมรู้สึกได้นิดนึงครับแต่ว่าการกินน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะชัดกว่านะครับผมอาจจะประหยัดกว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณครึ่งโลลิตรอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณขึ้นขึ้นมาประมาณครึ่งโลลิตรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้มากกว่านิดนิดหน่อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมเคยใช้ทั้งห้าประตูและสี่ประตูนะแจ้งตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยมีต่อ Android Auto เดี๋ยวผมจะต่อให้ชมนะครับผมว่าต่อกันยังไงครับ Android Auto หรือว่า Apple CarPlay เนี่ยสามารถต่อได้หมดเลยนะครับก็คือเสียบสายเข้าไปนะครับสังเกตตรงนั้นนะครับผมจะมีปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นรูปโทรศัพท์มือถืออยู่ครับต่อช่อง ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ปึ๊บเข้าไป นะครับผม เมื่อเข้าไปปุ๊บนะครับถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะรู้ได้ไงมันเป็น Android Auto หรือเปล่านะครับสมมติว่าถ้ามือถือของท่านนะครับไม่เป็นอัตโนมัตินะครับกดไปที่ตัวที่เป็นสัญลักษณ์ตัว A เนี่ยนะครับซ้ายสุดนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เลือกนะครับเนี่ยครับ Android Auto มันจะ detect เจอนะครับว่าเจออ่ะต่อ Android อยู่อ่ะของผมเป็น Android นะต่อเข้าไปเลยครับเป็น Android Auto สมมุติว่า ผมนะครับ อยากเปิด จี พี เอส นะครับไปเต็นท์รถ Jewautocar นะผมก็ search ไปเลยนะครับในด้วยมือถือนะครับกดหาเส้นทางนะครับเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะแสดงที่จอเลยนะครับแล้วก็กด play ได้เลยนะครับผม อย่างนี้นะครับผมสบายนะครับตัวนี้กล้องหลังมีมาให้กล้องหลังก็คือเดี๋ยวผมกดให้ดูใส่เกียร์ถอยปุ๊บ มีกล้องหลังนะครับมีเซ็นเซอร์หลัง
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปยังทางเข้าสู่ทางหลวงชนบทปทุมธานี
มีให้ทุกอย่างนะครับ อืม
สามศูนย์ศูนย์สี่
เพลงต่อเข้านะครับผมอ่า จี พี เอส ต่อเข้าได้นะครับผม YouTube ยังดูไม่ได้นะครับคันนี้คือข้อเสียดายที่ผมเสียดายมากยังดูไม่ได้นะแต่ว่าฟังเพลงได้นะครับขึ้นโชว์นะครับว่าเพลงอะไรครับก็จะบอกอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับขึ้นโชว์ว่าเพลงอะไรสมมุติว่าไม่อยากดู จี พี เอส อยากดูว่าอยากได้เพลงแบบเห็นชัดๆกดเข้าไปเลยนะครับที่แอปนะครับผมก็จะขึ้นนะครับเป็นเพลงนะครับเห็นชัดๆเลยนะครับว่าเป็นเพลงอะไรอยู่หรือว่าเราอยากเข้าแอปบางแอปในโทรศัพท์นะครับก็คือกดไปที่กดย้อนหลังนะครับกด back ไปนะครับสมมุติว่าถ้าอยากเข้าแอปนะครับกดย้อนหลังครับตัวนี้ปุ่ม command เนี่ยง่ายมากเลยนะผมก็คือจะเป็นปุ่มหมุนหมุนหมุนนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับแทนการ touch screen นะครับก็คือเราอยากใช้อะไรเราก็กดนะครับตกลงอันนี้คือเข้าไปนะครับสมมุติว่าถ้าเราอยากหมุนเลือกอะไรแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาดันขึ้นนะครับดันลงได้เลยนะครับสามารถเปลี่ยน option เปลี่ยน control ได้ง่ายนะครับศึกษาได้อันนี้ไม่ยากเลยนะครับทีนี้สมมุติผมอยากเข้าเนี่ยครับกดไปที่สามารถเลือกเข้าแอปได้หลายแอปนะครับผมของตัวโทรศัพท์ที่เรามีนะครับที่สามารถลิงก์กับ Android Auto ได้เนี่ยสามารถเข้าได้หลายแอปนะครับสามารถอ่านข้อความพิมพ์ข้อความด้วยคำสั่งเสียงได้นะครับตัวนี้ผมลองใช้แล้วค่อนข้างสะดวกผมชอบตรงนี้เลยนะครับขับขับไปลูกค้าไลน์ข้อความ Facebook เด้งเข้ามานะครับมันอ่านให้เราฟังด้วยนะเรากดยอมรับปุ๊บมันจะอ่านให้เราฟังเสร็จปุ๊บเรากดตอบเป็นคำพูดนะครับมันก็จะพิมพ์ให้เราผิดบ้างถูกบ้างเล็กน้อยนะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับนะครับ book service นะครับผมครบนะครับผมใน book เนี่ยเขียนว่าเข้าศูนย์ครั้งถัดไปที่ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมแถม voucher ไปด้วยนะครับของศูนย์ Mazda อันนี้นะครับของศูนย์ Mazda นะครับฟรีค่าแรงนะครับตัวนี้ลืมแจ้งครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับมีตอกเดือนตอกปีอยู่นะครับผมเปลี่ยนเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น i-stop นะครับสำหรับคนที่ใช้นะครับจะรู้กันอยู่เลยนะครับว่า i-stop เนี่ยมันจะดับเครื่องตอนที่เราจอดนิ่งๆนะครับเวลาเราเหยียบเบรกนะครับต้องคาด belt ด้วยนะครับก่อนที่ i-stop จะทำงานนะครับสมมติติดไฟแดงปุ๊บดับประหยัดน้ำมันนะครับแอร์ติดแต่อาจจะความเย็นลดลงนะครับแต่ว่าถือว่าช่วยในการประหยัดน้ำมันค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าก็จะมีกลุ่มคนที่เขาไม่ชอบเหมือนกันนะครับเป็นตัวนี้คือปัญหาของตัวนี้คือแบตหมดเร็วแบตเสื่อมอายุเร็วนะครับหนึ่งนะครับสองคือไดชาร์จไดสตาร์ทเนี่ยครับจะเสื่อมอายุเร็วนะครับผมอันนี้คือสองที่ไม่ค่อยดีแต่ข้อดีคือประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับเพื่อนๆลองชั่งใจกันดูบางคนเขารำคาญก็ปิดเองได้นะครับมีปุ่ม i-stop อยู่ด้านนี้นะครับกับปุ่มกันลื่นนะครับสามารถปิดได้นะครับอยู่ทางด้านขวามือส่วนใครที่แบบโห ผมไม่ชอบเลย i-Stop ที่อยู่แม่งดับแล้วแม่งก็ติดออกตัวกว่ามันจะติดช้าไปวิหนึ่งสองวิขัดใจนะครับ ข้างนอกมีรับปิดนะครับผมตัวนี้สามารถปิดได้นะครับ บางคนต่อสายนะครับ ต่อสายหลอกบางคนปิดด้วยการเสียบคอมนะครับ แล้วแต่ราคาเลยครับประมาณคร่าวๆประมาณ พันห้าร้อยถึง สองพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับแต่แถวนี้ สองพัน บวกลบแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับมาด้าสองตัวนี้ลุยน้ำได้ไหมนะครับลุยได้นะครับ เพราะว่าตัวดูดอากาศเข้าอยู่บนคานบนนะครับอยู่ค่อนข้างสูงนะครับ สามารถลุยได้สูงระดับหนึ่งเลยนะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากให้ลุยหรอกนะ แต่ว่าถามว่าลุยลุยได้นะเพื่อนๆเปิดดูฝากระโปรงเดี๋ยวผมจะวงให้นะครับชี้ให้ดูนะครับว่าลุยได้ถึงตรงไหนตำแหน่งน้ำเข้าอยู่ตรงไหนนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจตัวนี้ป้ายแดง หกแสน กว่านะครับ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับถ้าอยากได้ชุดแต่งรู้สึกจะเพิ่มอีก สองหมื่น นะครับเป็น หกแสนหกหมื่นแปดพัน ตัวนี้ผมขายนะครับ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะครับหน้าร้านเพื่อนๆดูอยู่ดูทูบผมลดให้ไปเลยนะครับ สี่เก้าเก้า เอาไปเลยนะครับไม่มีค่าจัดไม่มีค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับเหมือนเดิมเต็นท์ผมไม่เคยเก็บนะครับเจอเซลล์เก็บติดต่อมาที่เบอร์ส่วนตัวผมถ้าเป็นโปรโมชั่นจากเต็นท์เป็นรายการจากเต็นท์เนี่ยสอบถามผมได้นะครับว่ามีเก็บไหมนะครับแต่ว่าโดยปกติผมไม่เก็บนะครับหากเพื่อนๆท่านสนใจนะครับตัวนี้นะครับอาชีพประจำพนักงานประจำกู้เต็มนะครับเครดิตดีไม่ต้องคุยกู้เต็มหมดนะครับอาชีพอย่างอื่นนะครับอาชีพอย่างอื่นหรือติดแบ็คลิสต์นะครับปรึกษากันนะครับโทรมาพูดคุยกันได้นะครับทางช่องทางที่ผมให้ติดต่อทางด้านล่างนี้เลยนะครับผมดอกเบี้ยพิเศษนะครับสูงสุดนะครับ สองจุดห้าเก้า นะครับตัวนี้ผมให้ไปเลยครับ สองจุดห้าเก้า นะครับผมเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารนะครับผมประวัติสายนะครับอาชีพประจำกู้เต็มราชการรัฐวิสาหกิจกู้เต็มอยู่แล้วนะครับอาชีพที่รับเงินเข้าบัญชีผมให้ไปเลยกู้เต็มทุกอาชีพครับอาชีพบุคคลกู้ได้ไหมกู้ได้ครับแต่ว่าโดนปรับดาวเล็กน้อยนะครับผมแล้วแต่อาชีพแล้วแต่ความมั่นคงนะครับว่าบ้านตัวเองไหมอะไรเงี้ยครับมาคุยกันเรามีทีมงานนะครับมืออาชีพครับให้คำปรึกษานะครับผมสุดท้ายนี้นะผมใน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมเกี่ยวกับรถยนต์นะครับตัวไหนนะครับเพื่อนๆกดติดตามไว้นะผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ